แสงแห่งพระวจนะ Light of the World Bible Reading ฉบับภาษาไทย โดยช่องแสงแห่งพระวจนะ Light of the World Edition
ปฐมกาลบทที่ 10 สารบัญประชาชาติ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านในตอนที่แล้ว เราได้เรียนรู้ถึงพันธสัญญาแห่งสายรุ้งที่พระเจ้าทรงทำกับมนุษย์และสรรพสัตว์ และการเริ่มต้นใหม่ของโนอาห์ ในปฐมกาลบทที่ 10 นี้เราจะพักจากเรื่องราวส่วนตัว และเข้าสู่บันทึกที่เรียกได้ว่า เป็นสารบัญประชาชาติ ซึ่งเป็นรากฐานของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ลูกหลานของโนอาห์การกำเนิดของทุกประชาชาติ บทนี้ทำหน้าที่เหมือนสะพานที่เชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตกับเรื่องราวในอนาคต โดยเล่าถึงลูกหลานของบุตรชายทั้งสามของโนอาห์ได้แก่ เชม ฮาม และยาเฟท ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดชนชาติต่างๆ ทั่วโลกหลังจากน้ำท่วมโลกสิ้นสุดลง พระคัมภีร์บันทึกว่าบรรดานานาชาติแตกแยกกันไปตามภาษาของตน ตามตระกูลของตนในประเทศของตน ซึ่งเป็นการอธิบายว่าความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษาและวัฒนธรรมที่เราเห็นในปัจจุบัน มีที่มาจากลูกหลานของโนอาห์นี้เอง ลูกหลานของยาเฟต ประชาชาติในตะวันตกและเหนือ ลำดับวงศกุลของยาเฟตถูกกล่าวถึงเป็นคนแรก ลูกหลานของเขาได้แก่ โกเมอร์ มาโก มาได ยาวัน ทูบัน เมเชก และทีรัส เชื่อกันว่าเชื้อสายของยาเฟตได้แพร่ขยายไปทางตะวันตกและเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ของยุโรปและบางส่วนของเอเชีย ลูกหลานของฮาม ประชาชาติในแอฟริกาและตะวันออกกลาง ลำดับวงศกุลของฮามมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากมีเรื่องราวของบุคคลที่น่าสนใจอย่างนิมโรดรวมอยู่ด้วย ลูกหลานของฮามได้แก่ คูช มิสราอิม พูด และคานาอัน คูชเป็นบรรพบุรุษของชาวเอธิโอเปีย และเป็นบิดาของนิมโรด นิมโรดถูกอธิบายว่าเป็นยอดนักล่าต่อหน้าพระยาเวห์ และเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรใหญ่แห่งแรกของโลก รวมทั้งเมืองบาเบล เอเรก อักขัด และคาเน่ การกล่าวถึงนิมโรดเป็นการปูทางไปสู่เรื่องราวในบทถัดไป นั่นก็คือหอบาเบล และมิสราอิม เป็นบรรพบุรุษของชาวอียิปต์ และคานาอัน เป็นบรรพบุรุษของชาวคานาอัน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ในภายหลัง พระเจ้าทรงสัญญากับชนชาติอิสราเอล ลูกหลานของเชม ประชาชาติในตะวันออกและตะวันออกกลาง ลำดับวงศกุลของเชมเป็นเชื้อสายที่สำคัญที่สุด เพราะในภายหลังพระเยซูจะประสูติจากเชื้อสายนี้ ลูกหลานของเชมได้แก่ อีลาม อัชชูร อารปักชาด ลูด และอารัม เชื่อกันว่าลูกหลานของเชมได้แพร่ขยายไปทางตะวันออกและตะวันออกกลาง และเป็นบรรพบุรุษของชนชาติฮีบรูและอาหรับ ในลำดับวงศกุลนี้มีบุคคลที่สำคัญคนหนึ่ง ชื่อว่าเพเล็ก ซึ่งพระคัมภีร์กล่าวว่า ในสมัยของเพเล็กนั้น แผ่นดินโลกได้ถูกแบ่งแยก ซึ่งหลายคนเชื่อว่าหมายถึงการแยกตัวของประชาชาติและภาษาที่เกิดขึ้นณเหตุการณ์หอบาเบลในบทถัดไปนะครับ สรุป ความหลากหลายและการเชื่อมโยง ปฐมกาลบทที่ 10 อาจดูเหมือนเป็นเพียงบัญชีรายชื่อที่อ่านยาก แต่แท้จริงแล้วมันคือแผนที่ของประวัติศาสตร์โลกที่พระคัมภีร์กำลังจะนำเสนอ ความหลากหลายของมนุษย์ บทนี้ตอบคำถามว่าทำไมชนชาติต่างๆ จึงมีภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน โดยทั้งหมดมีต้นกำเนิดมาจากโนอาห์และบุตรชายของเขา แผนการของพระเจ้า บทนี้ยังเป็นตัวอย่างของความจริงที่ว่า แม้ความชั่วร้ายของมนุษย์จะทำให้เกิดน้ำท่วมโลกก็ตาม แผนการของพระเจ้าที่จะทำให้มนุษย์ทวีมากขึ้นเต็มแผ่นดิน ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่ง ในปฐมกาลนั่นคือหอบาเบล และเรียนรู้ว่าทำไมภาษาของมนุษย์จึงถูกทำให้สับสนในปฐมกาลบทที่ 11 นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร